ไปไว้จะได้พาไปบุญค่ำได้นี่ เพื่อจะแลกก็ไปบุญซักผ้าโปงลงอืมอืม เออ เออเก่งแท้นี่ ซักผ้าเองก็ได้แหละป้าดุงเอ้ย
อืม
อืมจกเข้าไป สอกมุมมันนะ คอได้เบิ่งลูกคอดำบ่ ช่วงนี้มันร้อนดิอากาศมันร้อนคอมันก็สีดำๆแน่ ขี้ไคลเกิ้ม <laughs> ใช้แล้วล่ะบ่ มาสะแต่มาเด้อมื้อนี้ป้าลุงเอ้ย
คุณไม่เล็ด นั่งขายถุง นั่งขายถุง
<laughs> ได้จักโตเลยนี่เอาซักใส่กระมังนี่เด้อ เดี๋ยวสิมาล้างให้ดอก
ขี้โจ๊ก เอ๊ะ
ถูแป้งมองไหนมันมีขี้ฝุ่นแป้งออก อ้าวมื้อนี้สิว่าใช้งานเล็กน้อยกับบ่แม่นพี่น้องเอ้ยเนาะ สัมภาระตัวเอง <laughs> เครื่องใช้เครื่องเฮียนตัวเองซักเอง มีอย่างแน่หันชุดนักเรียนบ่ ชุดนักเรียนกระเป๋านักเรียน ผ้าห่ม เอาถูเอาแปรงถูจั่วจั่วจั่วพอมื้อเช้านี่ ลุยขี้ฝุ่นไปแล้ว อัน ขี้ฝุ่นเต็มอยู่ ถูทั้งนอกมานำ อ่าทักทายสบายดีป้าลุงยามแลงเด้อเนาะ เลิกแต่งเฮียนมาใส่งานเพิ่นก่อนนี่พี่น้องเอ้ย ใส่ผ้าเพิ่น ชุดนักเรียนเพิ่น มันสิแห้งทันอยู่บ่มื้ออื่นนี่ดิน คันมื้ออื่นแห้งบ่ทันมีกระเป๋าสำรองอยู่บ่ดุ
อืม
มีบ่
นี่แบบว่ามีเบคอนดิ
อืม
มีสองอันเลย
มีสองอันบ่เป็นสีม่วงหันบ่
เปียก
อืม เปียกซักได้แล้วถูได้แล้วถูออกดูอันบอลมันมีกี่ฝุ่นถู ถูแป้ง
ฟังนะ
อาสบายดีป้าลุง
สวัสดีปลูกจ้า
อืมเฮ็ดหยัง
นะ
ป้าลุงถามว่าเฮ็ดหยัง
ซักผ้าให้แม่
ซักผ้าให้แม่ ซักผ้าให้แม่บ่นี่นะ
อืม
แม่นบ่ของแม่นะ
ซักผ้าอันนี้ให้เฮา
อืม
อันนี้ให้เฮากับอันนี้ให้เฮา
อืม
อันนี้ก็ ให้
ของลิ้น
แม่
เออของแม่มีตัวเดียว ของแม่มีตัวหนึ่งเอามาแจมซะน้ำ ให้ลูกซักให้หน่อยเด้อ
เอ๊ะ
น้ำมือแรกให้ซักเสื้อผ้าให้แม่ อ่ะแป้งแป้งแป้งเอาไว้กับมั่งนี่ได้แม่สิได้ให้ แล้วจะพาไปบุญเพิ่นอยากไปบุญพี่น้องมีบุญอยู่ใต้พู
โมเมนอยู่ใต้
มีแต่
โมเมนน้องวินไหนโมเมนอยู่ใต้น้องวินไหนปุ๊
อ่า อยู่ใช้บุญน่ะ
ปุ๊
อยากไปใช่ป่ะ
อืม
เพิ่นอยากไปบุญแม่ว่ามาซักผ้าก่อนจังไปว่าเพิ่นก็รีบเฮ็ดเด้อน่ะ ตากให้มันแห้งทันมื้ออื่นเช้าเฮา ลมมาเลยฮะ เอ้าพาลุงเอ้ยเบิ่งร้านซักผ้ามื้อนี้
เอ้ย
ถูจูดจูดจูดเด้อมองใดมันมีขี้ดินนะ กระเป๋ามันก็ขาดได้นะเห็นบ่ห้อยลากมันน่ะขาดได้ ประจันเงินเดือนออกประจันซื้อให้ใหม่เด้อ วันวาเลนไทน์ให้ประจันซื้อให้เด้อ ประจันวันวาเลนไทน์ซื้อกระเป๋าใหม่ให้ลูกแน่ เออหันเด้อ อืม <coughs> อืมแม่มแม่ม อืม ถูไว้ไว้แม่สิไล่ล่างให้ไว้ไว้มันลมมาเลยนี่ คำมืดเสื้อผ้าบ่แห้งใช่ไหมฮะ ชุดนักเรียนก็มีชุดเดียวชุดหนึ่งมันสั่นเลย ไว้ซื้ออีกชุดหนึ่งก็จักไงด่ะเก็บเงินอีกก่อน สี่ชุดสี่ปีแต่มันน้อยแต่ดิ้นใหญ่เลย น้ำขางมาเลยดูถูได้น้ำขางมาเลย อืม สาวน้อยซักผ้าปะดู
ซักผ้าให้แม่เป็นแม่ ซักผ้าให้แม่ซักให้แม่ตากให้
เออถูกต้อง <laughs> เจ้าเป็นคนซักแม่เป็นคนตากให้โอเค ตากเองไม่ได้บ่
บ่ได้
เป็นยัง
ตากนำกันเด้
อ่าตากแล้วกันเอาถุงแห้งให้มันออก อืมอืมเก่งไม่ได้เฮียนยังดุ ไม่ได้เฮียนยังด้วยบ่มันนี่
บ่ได้เขียนหยังบ่ได้ว่าคำของหยัง
เออคำของก็บ่ได้เว้าเฮียนก็บ่ได้เว้า
เขียนจะ ที่เฮียน
อืมมีแต่เฮียนธรรมดา มีแต่ว่าอย่างนะ I am อย่างเราอะนะโอเคสิ
I am okay I am okay อยู่
เอาแล้วสอนนี่ให้เป็นวะ เอามาใส่พี่ไปนี่กับมั่งพี่ไปนี่คันเดียวแล้วนะ สะอาดได้บ่
สะอาดเลย
อืมเอาเสื้อมาเขียนมาดิ อ่า
เอาผ้ากัน
อย่างนั้นนะ ผ้าห่มหน่อยนะ
นี่
ย่องย่องย่องผ้าห่มหน่อยนะมันไหม้อยู่ไม่รัดย่องขี้ฝุ่นออกซื่อ เสื้อเสื้อเปียกว่าได้มันเสื้อทับขึ้นนั่นเสื้อนะ อืมพับแขนเสื้อขึ้นก่อนโด มึงเนี่ยแขนเสื้อนะเปียกว่าไรนั่งลง
เจ๊
ซักเสื้อขึ้นนะอันนั้นเจ้าเจ้าก่อนซักอันนั้นนะสุดนั่นนี่สุดนักเรียนนี่เจ้าก่อน
เจ๊อันจัก เจ๊อันจัก
ผ้าห่มกินเดี๋ยว
เจ๊อันโค
หาคุยเอา
เจ๊อันจัก
หาคุยอยู่ลุ่มพุ่น นี่นะนี่นะ <laughs> ไปไว้จะได้พาไปบุญคำได้นี่ เพื่อจะแลกก็ไปบุญซักผ้าโปงลงอืมอืม เออ เออเก่งแท้นี่ ซักผ้าเองก็ได้แหละป้าดุงเอ้ย
อืม
อืมจกเข้าไป สอกมุมมันนะ อืมถู บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดไปสั่นน่ะมันสีกระโปรงขาด อืมอืม บอลเสียขาวอันนี้ คอได้เบิ่งลูกคอดำบ่ ช่วงนี้มันร้อนเด้อากาศมันร้อนคอมันก็สีดำๆแน่ ขี้ไคลเกิ้ม <laughs> ฮั่นไผมาน่ะ ตู้จ้างน่ะ ตู้มาเฮ้ย ตู้มา สิมาจ้างก่อยกับมาเลย เสียงประตู ฮะ แล้วพอดีน้ำหลานแล้วตอนแดง อาทูคอมันงามเดี๋ยวบอกเบิ่งค่ะ ว้าวสะอาดแล้วปะลุง
ทางในมันนี่ค่ะ
ทางในมันเรียบร้อยเลย
นี่
อืมทูบัดนี้ทูแห้ง จวดจวดอืมอืม
เร็วๆแม่
โอ้ย ประตูสิมาเลยหลานซักผ้าแล้วตู้ อืมแล้วหรือบ่
แล้ว
คันแล้วโยนมากระมังนี่ไม่ได้สิล้างน้ำให้พี่พี่ เออ เอาเสื้อ
โอเค
ผ้าห่มมาล้างผ้าห่มนะ เสื้อไม่รัดอันนั้นนะขอให้ใส่ตัวหนึ่งเนี่ย เสื้อขาว โอ้โหอย่าปากเลยว่าเฮาอยู่นี่เด้อ ประตูเลย ใช่แบบประตูเอาลมไหลมา ทำนะ ตาย ฉันหก
ชีวิต ที่ได้ของชีวิต
ชงชนิด <laughs> รักชงชนิดเองอ่ะปงลงปงลงพูดเออ
รักมัน
น้ำเด่แท้นี่
เด็กคือประจันนี่
<laughs> โอ้ยคือตัวเองแล้ว <laughs>
แต่เราได้นี่
ประตูเราจะได้ยินน้ำเหล่คือประจันว่าฉันเว่ารอบแล้วโอ้ยฉันเว่าผัวข่อยแด่นี่ สบายดีเหรอ
ยักษ์ผ่าเยอะ
เออ
ตัดที่ชักปลาอยู่
แดงช่องอ่อนกับตัวนั่นแล้วตัวสิบสองสิบสามพันนั่นตัวขาวๆนี่
สบายดีป่ะจ๊ะ
เออสบายดีหลานเอ้ย
ร้านกำลังซักผ้าค่ะ
เออชักผ้าชักผ้าเบ้าเก่งแท้หลานนี่วะ
อ่าที่บอกเนี่ยตัว
ผ้าก็เป็นมา
โย่ชุดตัวเองว่าสุดอะ
เอาชุดตัวเองว่ะ
เออไว้คือตัวเองนี่นะ
เออ
บอก
ชุดตัวเอง ประตูมายังมาดิ
ประตูยายัง
เอาลำมัน ไปให้อานวล
เออไม้ปลูกบ่ใช่ไหมอ้าวบ่มีป้ายมันอยู่สิบสองบ่ ตัวกระเบื้องป้ายมันนี่เขียนน่ะ
เดี๋ยวบอกแล้ว
เออซ้ำนะ ย่องนึกว่าย่องย่องย่อง
เห็นอยู่ฉันนั่นฉันนั่นน่ะ
โยยันบ่สะอาดเนาะ กางเกงสลิปซ้ำ ได้แต่บ่สลิป ย่อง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 
อ่ะจุกมาแล้วจ้ะ
ไอ้มายังนี่ เฮ้ย <laughs> จ้าก่อน จะไปซักผ้าซักเอ้บ่ดิจ้าก่อน
มาน้ำเอื้อทีแล้ว
จ้าก่อน จ้า จ้า โอเค เฮ้ยอย่าขึ้นอย่าขึ้นมันจะขึ้นอีก แล้วแต่ว่าแล้วแต่มาใส่นี่ แล้วแต่มาใส่ทางนี้ถูแห้งจวดจวดจวด
เอ้ย
เป็นไงออกเบิดเลย ฟุยเบิดเลย อืมบิดบิดถูอีกหน่อยมันจากมาคือกันอืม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 ไปน้ำตู้ไป น้ำตู้เด้อ ยามเนี่ยเฮ้ยอีน้อยนี่ก็เฮ้ยมันมาซักเธอเอ้ยเฮ้ย บอกมาซักเธอเอ้ยว่านี่ ฮะ
ไม่ได้
เออทูทูเพราะว่ามองนี่แหละจะเห็ดเปื่อนว่านี่นะ กินเปื่อน อืมอืม เด้อแม่เอิ้นมันยังกินยังมูเมานี่ ทู เนี่ยจากชักเมื่อยเลยนี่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 ยศไม่ตู้ <laughs> ไม่ตู้น้อยดิน อืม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 ไอ้เฮ็ดจะหนาน้องก่อนเลยโอ้ยอย่า
หาฟองดิ
หยุด บ่บ่ให้จับอีกได้
จะพอ
อีอี ไปเรียนตู้ไป เรียนตู้ไป
คุณยาย คุณยายเต่า
คุณยายเฒ่าว้าย ไปโลบาทนี่เต็มหน้าเต็มตาลูกนายนี่ ไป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 แม่เอานมเด้อเอานมเด้อ ไว้เดี๋ยวเชื่อซักได้เลยมามาแม่จะล้างน้ำให้มา โอ้ยสิได้อยู่บ่นี่พี่น้องเอ้ย
ไม่ได้รู้หนังเนี่ย
มาสิซักให้สิล้างน้ำให้ พอตู้มาแลนป้าฮอนแม่ บ่ เฮ้ย เฮ็ดหยัง
หนังเนี่ย
อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเลย
เดี๋ยวก็เดี๋ยวน้ำ
ป้าฮอนแม่ เส้นเนี่ยบ่มาเซ็ตแน่เนาะตัง เอ้าสาดกับปูให้ตู้นี่
บ่ว่างชาติวะ
อืม <laughs> บัดบอนสาดปูให้บ่นะขี้โมก ลิน ใส่น้ำยาให้รถหันมา รถชะม้อยมาน้ำประตูเชย โอ้ย เอ้ยขี้โมก อืม
ไม่หยกแล้ว
บ่ขี้โมกรอนะครับนั่นอีกแล้ว <coughs> เจ้ากินอะไรได้กินนี่กินนมอะไรกินนี่ ใช้ประตูได้ยังมาฝากอ่ะ
ได้อย่างเลย
ตายแต่เก่าคือได้ ต้นมันเบิดแต่ว่ามัน ใช่คือว่าเอาไหนมาน้องดิน คือบอกเอามา ฮะ
มาคุณไหม
อ่า มันลำแล้วเอาลำมันมาให้เขาปลูกบ่ เดี๋ยวไอ้นาครับยากนะปลูก อันนี้ปลูกสวนมันบาด <laughs> <laughs> นะจุก ให้ลูกย่างตัวไปปลูกสวนมันเด้อไปเด้อ
โอ้ยยังเทียบสิ
เออต้องลงกรุงเทพเลย
มันแห้งกันว่าเป็นราคาของเขาเนาะ
เดี๋ยวครับปลูกเลย
มันโลเท่าไหร่
มันก็ได้ผลมาปีหน้า
หกพันเจ็ดพันนะ
มัน มันโลเจ็ดพันเลยก็ว่าสี่พันหนึ่ง
เฮ้ย
โลเจ็ดพัน
เออ
หกพันนะ
แม่นใช่ไหม
โอ้ คุดขายก็
เนาะคุณขายด้วยหัน
ไอ้เราเป็นยังหันไปปลูกมันจะเสียป่ะ
จุกเอาจ้ามากินนะจุก
ไอ้เรื่องคุณถามว่าว่าคือโลสามพันสี่พัน
กินจามไปลงมินมือมินยำยาพนมแหละ กันว่าทางที่พันนี่แหละเออ
มันบ้า
มันน่ะ มันแห้งถือกว่าเขาเลย
จ่าแรงได้
โอ้ย
ตานี่ก็ตาไอ้ตัวน้อง
กินขนม อยากกินขนมยังจุกหลังกินอ่ะ
นะ
น้องบอกตี
เยอะฮะ
ช่อเสือนั้นไว้แล้วจุกเลย
ตีคำเลย
มามาแรงซักผ้า
อืมพวกมีกับตะวันเป็นรสชาติเดียวกันนะ ถ้าผ่าชองตัวนึงไงมีแลกเปลี่ยนทะ <laughs> ตัวนี้มันชงไงมันกินบ่วัดแต่ว่า
เออจะแก้ถุงนึงยังบ่เบิดหานั่นน่ะ
แกไปช่วยประตูกินน้ำค่ะไปไปแกส่งไงช่วยประตูกินน้ำ ให้ประตูจ่ายเด้อ
เอาก็ว่าอยู่เขาจะเล่ามาแล้วก็ย่างหั่นย่างนี่แล้วกิน
<laughs>
ป่านนี้ป้าเชื่อถามมาย่างหาประตูกินแล้วบ่บ่ต้องถามว่ะบ่ต้องให้เราสั่งว่ะถ้าได้ง่ายมานี่ย่างโลดว่ะ
เอาดิ
ไอ้ยังมาอยู่อยู่
เออเอาพี่
ขอด้วย
ให้ประตูกินใช้จานให้ประตูกินปะ
จานด้วยนะ
นี่จานนี่พี่ เท่ากินพี่เท่าพี่ให้ตู้กินน้ำเด้อ อืมอืม
โอ้โห
เมื่อไหร่สิมึงเนี่ยนึง
ชิมมึงไงเด้อ
ถือเลขที่ถือเลขว่ามือไหนเนี่ย
บ้าใช่ไหมก็มาถือ
ไม่ใช่ไอ้ลูกก็
กูบอกข่าว
มึงอยากได้ถือ มึงอยากอ่ะถือสามตัว <laughs> กินด้วยทำสิกินไหม
เอาเหมือนก่อน
เอาเอาปีไว้เอาไม่ดู เอาขนมให้ตู้กิน <laughs> แค่เป็นเตซัง ให้ทงมันน่ะ
เออให้กินเด้อ
อยากกินทงตัวนี้พรมีมีพะนะ โอ้ยใส่นี่ ยาได้อยากไปบุญนะเนาะตู้ออกมา
นี่เสียงเด้บุญกันเลย
ตะกี้พนันเพิ่นอยากไปบุญ
ขายเท่านั้นก็คือว่าไม่แต่หมักกะโลกเลยคนขายส่วนหลายก็
มากระดก
ออกมาเบิ่ง
มาก็กรัก
ไก่นะ
ว่าเขาเคยขายกับบุญ
หิวข้าวเด้มีอย่างกินแดงเด้บัดนี้
ยังกามกันคนไปย่างมาอีกนะ
ใครก็คือว่าอยากแน่บ่อยากแน่
เอาไปย่างไว้บ่
ยาไปก็ย่างแต่ยามแรง
แดงกับย่างมันขายบ่ได้นะ
ไล่มาตู้มันโด
แล้วมันออกน้ำ
อาบน้ำได้เลยบ่บ่แรงนี่เฮ็ดเปื้อนได้เด้
ย่างไว้ก็ได้จ้ะ
มันออกแม่งกระแจกไปนอดได้อยู่
เอายังน่ะ
ว่ามันจะออกอยู่
เออแมลงออกยังแมลง
ว่ามือนั่นนะ
มื้อนั้นก็ว่ามันเลขควาย มื้อล่าสุดนี่บ่ ล่าสุดนี่บ่ เงิน
ล่าแล้วมือโทรบอกว่า
เออ มื้อนั้นน่ะว่า ออกสิง ออกสิง มื้อนั้นออกสิง
ว่าออก
มึงออกสิงหั่นแหละ
แม่ออกไปไง งวดก่อนเลยน่ะไปไง
บ่แม่นมึงแล้วบ่บอกอันจะว่าเลขรถจ้านะ
อืม
เออ
มื้อนั้นนะ ชอบถามแก้วว่าเอาเลขป้าบ่
อ่ากับป้าซะ
ที่กุ้งเอาเลขป้าบ่
ปลาแล้วก็สิงบ่คือสิงแล้วกับปลา
ออกสามศูนย์
สิงได้กับปลาอาจ้ะแม่แน่ฉันงวดปลา <laughs> เอางวดนี้นะว่ายังงวดก่อน <laughs> เอางวดมาแรกนะเพราะจะได้กินจามจุกเนี่ย <laughs>
เดี๋ยวพิจารณาเอาเอง
วู้
กุ้งกับเลขสร้างมาแดง
เมื่อยซื้อเลยไผลิ้นบอกกับบัทึกจุกบอกกับบัทึก
เมื่อตัวขับ
บักวินบอกกับบัทึก
ชื่อไปชื่อ
เฮ้ยโบะ ออกมา โบะ
ชื่อสองแม่ร้องว่ะ
ไปสับปลาลุงเลยนางดีน้ำประตูเพิ่นกันมาบ่ได้ของฝากมื้อนี้เนาะแต่เขาก็ได้มันได้เมื่อมา
ก็ว่าเลขเอี้ยนแบบนี้
เอ้ย อ่าลำลาแล้วปลาลุงไว้พอๆกันคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ลาแล้วสบายดี เก้าอี้เก็บไหมเฮ้ยเก้าอี้เฮ้ย